อ่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องใช้คำว่าโซเชียลออกมาแฉนะคะมีทั้งหลักฐานต่างๆภาพจากกล้องวงจรปิดว่าใครเผารถ
อืม
คือเขาบอกว่าในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอาเผานะถูกเผาไปแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยสามคันแล้วมีการทิ้งจดหมายไว้ด้วยนะ
อ่า ก็เมื่อวานนี้ห้องข่าวภาคเที่ยงนำเสนอกันไปนะคุณผู้ชมเพราะเขาบอกว่าชาวบ้านเองก็เดือดร้อนจับไม่ได้สักทีทิ้งจดหมายไว้เนี่ยอ่านใจความจับไม่ได้เลยพูดถึงเรื่องส่งฟ้องพูดถึงเรื่องกรมตำรวจพูดถึงเรื่องอะไรแบบนี้เรายังวิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้โหอย่างนี้ก็น่าจะสติไม่ค่อยดีแล้วล่ะ
ค่ะ
ปรากฏทำงานกันรวดเร็วหลังจากสี่เดือนไม่มีความคืบหน้าแค่คืนเดียวคืบเลยเหรอ
ใช่ ค่ะหลังจากสี่เดือนไม่มีความคืบหน้าทีมข่าวของเราคุณพิธพงษ์จตุรพิธพรลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้บทสรุปเป็นอย่างไรดูเลยค่ะ
ขณะเดียวกัน ไฟลุกแล้ว ตอนนี้ห้าทุ่มสิบหกนาที ไฟลุกได้สักพักหนึ่ง จะมีคนเดินออกมาจากสามแยก
เสียงที่บรรยายในคลิปเป็นผู้เสียหายรายแรกที่บอกเล่าถึงความไม่ชอบมาพากล
ออกมาหน้าตาเฉย
ของเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาเชื่อว่าชายในภาพเป็นคนร้ายที่ลงมือเผารถและยังเชื่อได้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นหลังจากที่เราเห็นภาพในเพจนะครับเราก็ใช้เวลาในการตรวจสอบเป็นเวลานานจนกระทั่งทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นี่รามคำแหงซอยสองครับแต่ว่าจากการลงพื้นที่น่าตกใจมากกว่าเพราะว่ามีรถถูกเผาแบบนี้หลายคันหรือว่านี่อาจจะเป็นการวางเพลิงต่อเนื่องเจ้าของรถยังเปิดใจยอมรับว่าช่วงแรกคิดว่าเพลิงไหม้เพราะระบบของรถแต่พอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชายคนนี้เดินออกจากจุดเกิดเหตุอย่างใจเย็นจึงมั่นใจว่านี่คือคนวางเพลิงแต่ไม่รู้ว่าทำไปทำไมทีมสนามข่าวยังได้คุยกับเจ้าของรถที่เพิ่งถูกเผาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพูดกับเราทั้งน้ำตาว่ารถคันนี้เป็นของขวัญแต่งงานมีคุณค่าทางจิตใจเหตุที่มั่นใจว่าถูกวางเพลิงเพราะเจอจดหมายข้อความประหลาดและพระพุทธรูปหนึ่งองค์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
อยากให้ทำยังไงมากที่สุดที่
คือตอนนี้ตามจับคนร้ายให้เร็วที่สุดไม่อยากให้เกิดกับใครอีกแล้วแล้วชุมชนเราอยู่กันอย่างสงบสุขอะค่ะ
ตำรวจสน.หัวหมากยอมรับช่วงสี่เดือนที่ผ่านมานี้มีเหตุเพลิงไหม้รถยนต์อย่างน้อยสามคันคันแรกวันที่สิบมิถุนายนแต่คนร้ายวางเพลิงเผารถไม่สำเร็จคันที่สองวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนแม้มีภาพวงจรปิดแต่กองพิสูจน์หลักฐานระบุว่าไม่ใช่การวางเพลิงและล่าสุดเจ็ดกันยายนถึงมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการวางเพลิงจริงๆ
คือเราจะเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายหรือบุคคลต้องสงสัยคนนี้นะฮะอย่างน้อยบุคคลต้องสงสัยคนนี้ต้องให้ได้ตัวมาสืบสวนสอบสวนก่อนว่าใช่ไม่ใช่
ช่วงเย็นมีข่าวดีจากตำรวจว่าจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วที่ห้องพักย่านบึงพระรามเก้าสรุปชายคนนี้เป็นคนเร่ร่อนมีบัตรผู้ป่วยจิตเวชค้นในห้องเจอหลักฐานเด็ดทั้งน้ำมันผสมทินเนอร์จดหมายข้อความประหลาดพระพุทธรูปเรียกได้ว่าปิดคดีในวันเดียวหลังผ่านมาสี่เดือนเหลือเพียงรอสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้น วิรัตจำจดถ่ายภาพพิธพงษ์ จตุรพิธพรทีมข่าวอาชญากรรมสนามข่าวเจ็ดสีรายงาน
ก็ไม่ต้องอยู่กันอย่างหวาดผวาแล้ว
ค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะไปเกิดเหตุกับรถบ้านไหน
อืม
นะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ